ครับจากณัฐแทรกเตอร์สาขาใหม่นะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับไม่ใช่ว่าเชิงว่ารถใหม่นะครับเป็นรถที่ลูกค้าซื้อจากทางร้านไปได้ประมาณสามปีนะครับลูกค้าเอามา turn เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปดไปนะครับก็อยากได้รุ่นใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่รถเดิมก็ยังสวยอยู่นะครับคันนี้นะครับผมขายเพียงราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับคูโบต้านะครับรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับรถคันนี้นะครับพื้นเพเดิมเป็นรถปรับสภาพจากทางร้านนะครับทำสีไปได้สามปีนะครับก็จะซีดๆประมาณนี้นะครับอ่านี่คือคือขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนี้นะครับมีท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับเอกลักษณ์ของณัฐแทรกเตอร์เลยนะครับตรงนี้นะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวน ดี เอช สอง สอง หก จี Heavy นะครับผานสวยๆนะครับใครได้ไปถือว่าราคาคุ้มนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนซีลมานะครับรถถือว่าแห้งดีไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับส่วนไมล์ชั่วโมงน่าจะขาดนะครับอ่าแปดร้อยสิบสองชั่วโมงการทำงานนะครับไมล์ชั่วโมงน่าจะไม่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct เกียร์ shuttle ข้างตัวแปดเกียร์ด้านหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับมี low มี high นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น control ครับอ่ะ พี ที โอ สองรอบปั่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมให้พี่เงินนะครับรีวิวทดสอบระบบนะครับวิ่งเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เช็คระบบ โฟร์ wheel ต่างๆนะครับคันนี้สภาพยางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะไปครับพี่เงินครับใครสนใจนะครับคันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้สนใจสามารถมาดูรถได้นะครับที่สาขาใหม่นะครับก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอเพียงเจ็ดกิโลเมตรครับตัดเลยควันไม่ขาวไม่ไหลนะครับโอเคระบบไฟติดปกติครับอ่าระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับพวงมาลัย power ครับดูนะครับล้อยังแน่นๆอยู่เลยโอเครถไปกับจากเราสามปีนะครับกลับมา turn นะครับเอารุ่นใหม่ขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวดูระบบ โฟร์ wheel ครับปั่นท้ายหน่อยโอเคพอท้ายทำงานปกติครับยกล้อลอยครับไมล์ชั่วโมงขาดนะครับชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดดูเครื่องครับลูกปืนล้อแน่นๆอยู่เลยครับเปิดดูเครื่องยนต์นะครับเปิดเปิดเปิดเครื่องเลยครับนี่เป็น โฟร์ wheel นะครับ โฟร์ wheel ทำงานปกตินะครับอันนี้คือเช็คโฟร์นะครับโอเคดูน้ำหม้อน้ำครับ ไม่ดีครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับชัดเจน สนใจเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้กับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ขายตามสภาพก่อนนะครับไม่ได้เก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าได้หางครับคันนี้ราคาถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้ราคาคุ้มๆเลยครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้เท่านั้นนะครับขอบคุณครับ